วันนี้จะมาคุยให้ฟังถึงอาการของเนื้องอกสมองนะครับ ซึ่งโรคเนื้องอกสมองเนี่ยเป็นอะไรที่เรากลัวกันถูกต้องไหมใครๆก็กลัวจะเป็นนะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาฟังดูนะ จะพูดให้ฟังประมาณสักหกอาการเท่านั้นเอง ถ้ามีอาการเหล่านี้รีบไปหาคุณหมอนะครับ อาการที่หนึ่งครับคืออาการปวดหัวนะครับ อาการปวดหัวเนี่ยต้องบอกงี้ โดยส่วนใหญ่ไม่ใช่เนื้องอกสมองนะ ต้องบอกโดยส่วนใหญ่ไม่ใช่นะ มีจำนวนน้อยมากที่เป็นเนื้องอกสมองนะครับ แต่อาการปวดหัวที่บอกว่าเป็นเนื้องอกสมองเนี่ยคืออาการที่ปวดแบบมากขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่หายจากการกินยาแก้ปวดธรรมดา และยิ่งเวลานานผ่านไปอาการปวดดูเหมือนจะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ และอาการปวดหัวที่เกิดขึ้นในตอนนอนหลับไปแล้วแล้วตื่นขึ้นมาปวดหัว อันนี้สำคัญมาก อีกอย่างหนึ่งก็คือปวดหัวตอนเช้านะ คนเนี่ยโดยปกติเราจะปวดหัวกันตอนเย็นๆนะครับ ไม่ควรจะปวดหัวตอนเช้านะ เราไปผ่านเรื่องราวนู่นนั่นนี่มาเราถึงจะเริ่มปวดหัวนะ แต่ถ้าปวดหัวตั้งแต่เช้าเลยน่ากลัวนะครับ อันที่สองคือปัญหาด้านสายตาครับ ไม่ว่าจะเป็นตามองภาพเห็นแล้วเป็นภาพซ้อน หรือภาพหายไปในบางส่วนนะครับ เช่นหายไปด้านนี้ หายไปด้านข้างของตาเนี่ยอาจจะบอกได้เลยนะว่าอาจจะมีเนื้องอกอยู่ที่ต่อมใต้สมองเป็นต้นนะครับ แต่ว่าถ้ามีอาการที่ตาเหล่มองเห็นภาพซ้อน รีบไปหาคุณหมอนะครับ อันที่สามครับคืออาการทางร่างกายบ้าง เช่น เนื้องอกสมองเนี่ยไปกดอยู่ที่สมองฝั่งซ้าย ก็อาจจะทำให้เกิดการอ่อนแรง หรือชาตัวนะของแขนขาด้านขวาเป็นต้นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอาการทางด้านร่างกายนะไม่ว่าจะอ่อนแรงหรือชาตัวส่วนใดส่วนหนึ่งนะอันนี้อาจจะต้องไปตรวจนะว่ามีปัญหากับเนื้องอกในสมองหรือเปล่านะครับ อันที่สี่ครับถ้าเนื้องอกในสมองเนี่ยมันไปเกิดในตำแหน่งสมองส่วนหน้านะสมองส่วนหน้าที่เป็นตำแหน่งที่เรียกว่า cognition ของเรานะ อาจจะทำให้มีพฤติกรรมหรือความจำหรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ทำไม่ได้ก็ได้นะครับเขาเรียกว่ามี cognitive หรือ behavioral change นะครับคือมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปอันนี้อาจจะเป็นอาการหนึ่งของโรคเนื้องอกสมองได้นะครับ อาการที่ห้าครับคืออาการชักครับ เอออยู่ๆชักแบบไม่มีสาเหตุไม่มีต้นสายปลายเหตุต้องไปตรวจนะ คือผู้ใหญ่เนี่ยถ้าไม่ได้มีไข้นะเอ่อในเด็กถ้ามีไข้แล้วชักเนี่ยอันนี้จะเกิดจาก febrile convulsion คือเป็นการชักจากไข้ในเด็กได้แต่ในผู้ใหญ่นะเด็กโตขึ้นมาแล้วนะฮะอยู่ๆมีอาการชักครั้งแรกอันนี้ไม่ได้นะทิ้งไว้ไม่ได้เลยนะครับต้องไปเอ็กซเรย์แน่นอนนะครับผมเจอคนไข้หลายคนนะที่มาหาผมด้วยการชักครั้งแรกตอนอายุมากๆเนี่ยปรากฏว่าส่งไปเอ็กซเรย์เนี่ยเจอเนื้องอกสมองจริงๆนะครับ อาการที่หกอันนี้อาการรวมๆแล้วแล้วแต่แล้วว่ามันจะไปเกิดที่ไหนอย่างเช่นไปเกิดที่หูนะเนื้องอกสมองของไอเยื่อหุ้มประสาทหูนี่เขาเรียก acoustic อ่า neuroma หรือ schwannoma ที่หูเนี่ยอาจจะมาด้วยเรื่องหูดับการทรงตัวไม่ดีเวียนหัวได้นะครับเนื้องอกอาจจะไปเกิดในตำแหน่งที่สร้างฮอร์โมนที่ทำให้เรา ทำงานผิดปกติอะฮอร์โมนผิดปกติอาจจะอ้วนไปผอมไปหิวไปนะหรือว่าอ่อนเปลี้ยเพลียแรงมากจนเกินไปนะผิดสังเกตนะอันนี้ผมลองรวบรวมอาการที่เราพบได้บ่อยนะ ว่าที่เราอาจจะต้องคิดว่าเฮ้ย เราเป็นเนื้องอกสมองหรือเปล่านะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับเอาไว้เช็คอาการตัวเองแต่อย่างไรก็ตามไม่ได้แปลว่ามีอาการใดอาการหนึ่งนี้แล้วท่านจะเป็นเนื้องอกสมองอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นใครมีอาการนี้ก็ไปตรวจซะอาจจะไม่ได้เป็นไรก็ได้นะครับด้วยความปรารถนาดีครับ Your friend is a doctor ครับ